เอากลับมาแล้วก็เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนี้เลยกินทุกคนนะเดี๋ยวสิมาคั่วนี่ นี่ส่วนโพนมันนี่ก็เฮาสัวเอา โอ้ สีนสีนสั้นนะ หรือว่าสีนเทอร์ เอากลับมาแล้วก็เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนี้เลยกินทุกคนนะเดี๋ยวสิมาคั่วนี่ โอ้ตัวทึกขักกันเลยนะ
ปอด
เดี๋ยวๆ จุ่มมันเลยไปได้
จุ่มเลยบ่ จุ่มก็จุ่ม ลองนะ
ใหญ่มาบอลใหม่ก็ม่านแล้วนะ อ่า ได้กินซอยจุแล้วมัน
เทดูสิ
อื
เอาคนเดินหน้าแบบได้
ม จะต้องเดินยองแล้วบ่ เด้อคือบอกเอา อันนั้น มันมีอันง่วงพร้อมนั้นเด้ จอกันนะฮะ ดัดมันดู
ลองนะ ของ จัดการ พอทุกอย่าง ต้องเอาผ่านนี่
บ่เห็นบ่ที่แรกนะ
อืม หนังมันกำลังจะล้าง
อืม บัดได้ยินเสียงปังเนาะ
อืมปีนยุบ อืมตาขึ้นมานะ
ถือว่าครั้งแรกเลยนะที่ได้เห็น
ปอสุยคอไอ้นี่
ไก่ได้ อืม แบบยิงเองไงนะ
นี่
เมื่อเช้าเนี่ยฮะมันเขามันเข้ามาพร้อมกันนะทั้ง อันนี้ ตัวไก่แล้วก็ มีอันกระหอกกระหอกนะอยู่เทิง แล้วก็อันอันนั้นอีก ไก่ควา เข้ามาไล่ๆกันเลย
อืมก็น้องเอ๋ยได้ยัง
ถือว่า สุดๆมานี่กะเป็นอีกมือหนึ่งทุกคน
อ๋อกระดึงก็เจียวไป
ถือว่าสุดยอดเลยเดี๋ยวมันนี้ซอยจุ ซอยจุสมใจนะมันนี้
มันมีเนี่ย
โอ้ยขั้นสั้นนะเฮาได้นะลูก ได้ก็หอกอีกหอกมออีก ผิดพลาดไปยิ่งบ่ถึกบ่ถึกคักเลย ถึกจะถึกแล้ว แต่ว่ามันบ่ถึกจุดมัน มันอยู่สูงผม แล้วก็ล้มนวลเนียนนวลเนียนอยู่ ที่ที่ว่าล้มมันแหละพอได้มีแนวติขั้นสั่นก็บ่มีแนวติ
นี่เอามีดของ
ครับบ่
เออ นอน
นี่ส่วนโพนมันนี่ก็เฮาสัวออกนั่นนี่โลดได้ อืม แต่ทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะบ่มีอันถิ่มจักอันเลยนี่ อืม ส่วนพวกนี้ก็อันน่ะใส่หมดเลย ต้มใส่หมด ใส่เลย เออโอ้หลายพดหลายพดเอาเอาอีก เค็มเลย เออใส่พอหูลน
เต็มหม้อเนี่ย
นี่ ฮะเอาไป มาแล้วเขาจังต้มเอาอีกก็ได้ โอเค อันนี้ให้น้ำมัน เดี๋ยวเอาไปขัง ต้มก่อนบาดเนี่ย เดี๋ยวจะหน่อยเขาจะมาแปลงแจว นี่ก็สองคนนะกินข้าหนึ่งก็พอส่วนที่เหลือนะเดี๋ยวเขาสิ อันนั้นเลยก็เฮ็ดอันนั้นไว้ อันเฮ็ดสม <laughs> เฮ็ดสมพาน
อืมโอ้ยสมัยช้อนเนาะ อืมเอ็นได้ไม่เยอะ
ไม่มันอัน อันนั้นมันนะนั่งมันน่ะ กินบ่ได้เท่าแห้ง
เออไอ้ชมก็เชื่อหนังมันกิน
เออจักกะที่เบาไก่ได้มันบ่มีแห้งไปหรือว่าจักมันเฒ่าแห้งคันเป็นคนก็แม่นคนคนเฒ่าเลยนะ เออเอาน้ำมาเด้อ เกลือเกลือเกลือตักเกลือมา
ต้องเชื่อหลายเชื่อเชื่อหันก็หลายแต่
อืม นี่ น้ำเพียครับ
ไม่ครับแก้ว
ใช้ผักเอามามา
โอ้คิดอยู่ที่เออ
เออเอาออกมาเอามา อืม มันนี่ซอยกินแบบนี้เราได้ พอแจวแล้วก็ซอยกินหลมจังแซ่บ
นี่ไม้ก็มี
กระลดดู
น่าน่าน่า มาบ่ละ
ตัวนี้แจวมัน เอ้ยบ่พอละ ใส่เลย อ้าวลองมึงดู แม่นครั้งแรกในชีวิตนะ
เอ๊ะเนี่ย
อ่อน ถ้าบ่ได้เข้ามาป่าเนี่ยบ่ได้กินเลยทุกคน เฮ้ย
ไปอ่ะ เนี่ยหมอมาได้หนังเถอะ
เครื่องมันเหนียวเถอะ อืม
น้ำกินก็คัก
อืมนะ สองคนหนึ่งมื้อนี้จำสิกิน โอ้หลายคนแหละมาทาง เอฟ ซี พร้อม ทุกคนเด้อ อืมพักพัก อืมนี่ อืม กินมึงดูตับดิบ อืม โอ้ สีนสีนสั้นนะ หรือว่าสีนเธอ อืม อืมอืม กินกับผักอันนี้ เขากันขนาด โอ้ มันแห้ง เป็นไง
อืมนะ
ผักขนาด มาเลยทีมงานเฮาแต่ละคน เป็นไรไผเห็ดเพิ่น เสือแล้วบ่บานเนี่ย บางได้นี่โทร โทรบอกทีมงานแต่ละคนบ่มีผู้เสือ ว่าเฮาได้ เลยเกี่ยวกับมันไว้ให้อยู่หรอ
จักอะ จังละเห็น
อืม
เป็นมึงดู
อืม โอ้ผักอันนี้เหมาะเลยกินกับลาบกินกับหยังก็แซ่บ มากินกับตับดิบนี่แห้งคัก <coughs> นะ นี่ อืม สองที แจ่วก็ต้องเฮ็ดเพิ่มอีก อืม แห่งกินแห่งคักบ่ได้พอได้หึงเลย มันมาแล้ว ลงเกลือ
อืม ยังมันหมดอีก
อืม <coughs> นี่มันนี่สมใจขนาด ที่แดงเฮาว่า สิเฮ็ดส้ม บ่ได้เฮ็ดดอกทุกคนเพราะว่า ตอนนี้หามันช่วงบ่ายเลยเดี๋ยวเฮาอยากไปเพิกอ่าอยู่กรมให้อีก เพราะว่าเมื่อวานนี่เฮาไปนะช่วงอยากค่ำๆนะ มันมีไก่คว้าเขาอืมแล้วก็ทั้งไก่พร้อม ถ้าเฮาเข้าก่อนนี่มันน่าสิ อันน่ะ เพราะว่าเฮาเข้าไปถามมันเด้ และ ส่วนบาจิรอนี่ให้อยู่นี้ แล้วก็คั่วอัน ยังเฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังไว้แล้วก็ คั่วนก เพราะว่ายังนกเป่าเฮาสองโตวบ่ได้ซนมันเลย อ่า
อืม อืม
เหนียวขนาดเลย นี่จิรอชิ้น
เขามาเชฟเชฟเนาะ
อืม อันนั้นแล้วก็เสียบ อันนั้นด้วยอืม แล้วก็อย่าลืมมาเขามายังเด้อ
น่ะ มีแล้วอยู่แต่นี้
เดี๋ยวรอบนี้ให้บ่าวจิดอเผาบอล พักผ่อนพร้อม เพราะว่ายางยางใกล้มันนี่คนหึงๆมาแถวนึงนี่สิคิดว่าใกล้ได้ส่วนเฮานี่ธรรมดา อืมลองมาดูสีนี่ นั่นก็ไม่เสียบเสียบอ่ะนี่ก็ให้บ่าวจิรอเพิ่นอันเอาไว้มักไว้ แล้วก็หอยใส่ ตากแห้งใส่ข้าวไว้ กับนกเป่านั้นยังนกเป่าสองตัวอยู่ เดี๋ยวสวนเฮานี่เดี๋ยวสิไปก่อน ปานนี้เข้าแล้วทุกคน แต่ว่าจังได้ก็ติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปทุกคนนะ สิมานอีกอยู่บ่มาสองคนนี่อันยังก็จิรอ
ขี่เราก้นแบบนี้
ขี่ล้อก้นอีกแล้ว
อ่ะก็
เออแสดงว่ามันอีก
มันจะเฮ้ยล่ะ
นานเอา ไอ้แนวใด แม่นได้ตื่นมาแล้ว ไผใหม่เมื่อล่ะ
อืม